Code_Controller สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับก็อีกเช่นเคยนะครับ มีคอมเมนต์นะครับขอระบบเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีคอมเมนต์ไหนที่พอจะทำได้บ้างนะครับ เขาบอกว่าอยากให้ช่วยสอนทำระบบสมัครสมาชิกต่ออายุสมาชิกขององค์กรนะครับ โดยมีข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็ให้แสดงข้อมูลว่ามีสมาชิกสมัครใหม่หรือต่ออายุกี่คนนะครับ สามารถแก้ไขข้อมูลได้ด้วยนะครับแล้วก็มีสถิติแสดงด้วยนะครับ โดยหลักๆคือให้มีหน้าสำหรับสมาชิกและหน้าแอดมินสำหรับอนุมัตินะครับ ประมาณนี้ขอบคุณครับจากหลวงพี่ สาธุครับ โอเคครับ ทำบุญเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ผมก็แจกแจง prompt ได้คร่าวๆประมาณนี้นะ ก็อาจจะต้องนิมนต์หลวงพี่เนี่ยไปเพิ่มเติมใน prompt เองนะครับ ตรงไหนที่อยากใส่เพิ่มแล้วก็สามารถใส่เพิ่มได้เลยนะครับ โดยการที่เพื่อนๆจะเอา prompt นี้ไปได้นะครับ ก็คือเมื่อเปิดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้ใช่ไหมครับ ไม่ต้องไปกด ขอแชร์ขอแก้ไขอะไรทั้งนั้นนะครับ ให้มาที่คำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก make a copy หรือก็คือทำสำเนานะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อสำเนาได้เลยนะครับ ลืมบอกไปนะว่าในคลิปนี้เราจะใช้ Canva AI นะครับ เพื่อจะให้สร้างเว็บไซต์ให้กับเรานะครับ เนี่ยเราตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็กด make a copy หรือว่าทำสำเนานะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะ เปิดตัวไฟล์ Google Doc ตัวนี้นะครับ ไปเป็นไฟล์ของเพื่อนๆเองเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแก้ไขได้เลย หรือว่าจะเอาไปเก็บไว้ทำอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนไอ้ของผมเนี่ยมันแก้ไม่ได้อยู่แล้ว เพื่อนๆก็กากบาทออกไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู prompt กันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมขอซูมไว้หน่อยนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูนะครับ ผมบอกเขาว่า นี่คือระบบสมัครสมาชิกและต่ออายุสมาชิกขององค์กรเนาะ สร้างเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันนะครับแบบเว็บแอปนั่นแหละนะครับสำหรับการบริหารจัดการสมาชิกขององค์กรนะครับ แล้วก็สามารถทำงานร่วมกับ Canva Sheet เพื่อจัดเก็บและเรียกดูข้อมูลได้ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะเก็บข้อมูลด้วยใช้ Canva Sheet นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยหลาย คลิปเขาก็จะใช้เป็นตัว Google Sheet ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ตัวนั้นมันจะต้องไปสร้างโค้ดฝั่ง GS ฝั่ง Google Sheet อีก เพื่อให้มันทำงานร่วมกันได้เนาะแต่เนี้ยเราจะใช้ Canva Sheet ในการบันทึกข้อมูล ก็จะได้ไม่ต้องไปเขียน prompt อะไรมันยุ่งยากเยอะแยะนะครับ โอเค องค์ประกอบที่ต้องมีนะครับ อันดับแรกส่วนหัวนะครับ มีโลโก้นะครับ จากลิงก์ตรงนี้ ลิงก์โลโก้หรือว่าลิงก์ที่รูปภาพที่เราไปฝากไว้นะครับ เราไปเอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ผมจะไปแบบเร็วๆนะครับ ก็คือเราใช้บริการฝากรูปนะครับเนี่ย มันจะมีเว็บพวกให้บริการที่เราฝากรูปไว้บนอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ เราก็กดอัปโหลดรูปภาพของเราได้เลย จากนั้นเราก็เลือกโลโก้ที่เราทำไว้แล้วในเครื่องเรานะครับ เป็นไฟล์ภาพนั่นแหละนะครับ เราก็กด Open หรืออัปโหลดเข้าไปนะครับ แล้วก็ติ๊กยอมรับเนาะแล้วก็กดอัปโหลดนะครับ รูปนี้ของเราก็จะถูกอัปโหลดขึ้นไปให้มีที่อยู่บน โลกอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับโอเค จากนั้นเราเลื่อนลงมานะครับ เรามาคัดลอกลิงก์ที่เราจะดึงรูปนี้มาจากอินเทอร์เน็ตมาโชว์บนเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ก็คือโดยตรงลิงก์ ผมตั้งให้มันแปลภาษาหน้านะ <laughs> จริงๆมันคือ direct link นะครับ direct link โอเค กดคัดลอกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กลับมาที่ prompt ของเรานะครับ เราก็ เอาตัวลิงก์เมื่อกี้มาวางลงไปได้เลยนะครับ นี่ก็คือลิงก์ที่อยู่ของรูปภาพที่มันเป็นโลโก้นะครับ แล้วก็ชื่อบริษัทตรงนี้ก็ตั้งได้เลยนะครับเฮอเซงนะครับ <laughs> อย่าออกเสียงยาวมันจะเป็นเฮอเซงอะไรเงี้ย โอเค บริษัทเฮอเซงนะครับ มาดูคุณสมบัติหลักของระบบของเรากันนะครับหนึ่งก็คือการจัดการผู้ใช้นะครับ มีหน้าสำหรับสมาชิกนะครับ ก็คือสมาชิกสามารถเข้าสู่ระบบและแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้นะครับ แล้วก็มีหน้าสำหรับผู้ดูแลระบบหรือแอดมินนะครับ ก็สามารถเข้าระบบเพื่ออนุมัติหรือจัดการการสมัครใหม่หรือการต่ออายุได้นะครับ ก็คือเมื่อกดเข้ามาที่หน้านี้แล้วเนี่ยให้มี pop-up ขึ้นมาให้ใส่ User และ Password ของแอดมินก่อนนะครับโดยที่ผมจะ ตั้งค่าไว้นะครับว่า ตั้งค่า User ก็คือ T 3 ตัวนะครับ แล้วก็ Password ของแอดมินเราเนี่ย ครับก็คือเลข 6 3 ตัวนะครับ ผมบอกมันด้วยว่าไม่ต้องมาแสดงในช่องพิมพ์ข้อความ เพราะว่าหลายครั้งมันชอบมาแสดงนะ แต่เนี่ยคือเราบอกว่าไม่ต้องแสดงเนาะ สองก็คือแบบฟอร์มกรอกข้อมูลนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับ มี แบบฟอร์มสมัครสมาชิกต่ออายุนะครับ นามสกุลอายุวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็การจัดเก็บข้อมูลนะครับ ก็ให้บันทึกข้อมูลไว้ใน Canva Sheet นั่นเองนะครับ แล้วก็การแสดงผลและการวิเคราะห์ผลนะครับ หรือคือหน้าแดชบอร์ดนั่นเองนะครับ ก็ให้แสดงข้อมูล admin dashboard นะครับ เพื่อให้เห็นถึงสถานะการสมัครรออนุมัติอนุมัติแล้วต่ออายุใหม่ นะครับ แล้วก็แสดงสถิติของสมาชิกนะครับ ในรูปแบบของกราฟ แล้วก็ตัวเลขสรุปอะไรแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยครับผมต้องยอมรับตรงๆเลยว่า บางอย่างเนี่ยผมอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจในรูปแบบระบบขององค์กรหรือเว็บไซต์ที่หลวงพี่ต้องการนะฮะ <laughs> ก็อาจจะต้องไปเพิ่มเติมกันเอาเองเนาะบางทีมันออกมามันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ตามใจหลวงพี่นะครับ ก็นิมนต์ไปเพิ่มเองแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะมาคลุมนะครับ เพื่อที่จะคัดลอก prompt นี้นะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ Copy นะครับ จากนั้นก็มาที่ Canva AI นะครับ เลือก Canva AI เลือก Coding นะครับ แล้วก็ คลิกขวาแล้วก็เพจหรือวางลงไปได้เลยนะครับ ตัว prompt ของเรานะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ จากนั้นก็รอ Canva AI เขา ประมวลผลนะครับ แล้วก็เขียนโค้ด HTML ซึ่งเป็นโค้ดที่รันบนเว็บไซต์ให้เรานะครับ ก็ในระหว่างที่รอเนาะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงนะครับ ว่าเห็นมีน้องๆหลายคนที่ขอให้ สร้างเว็บไซต์ที่มันสามารถบันทึกรูปภาพเข้าไปได้ หรือบันทึกไฟล์ PDF เข้าไปได้ และเราสามารถกดสั่งปริ้นออกมาได้ด้วยนะครับ โอเค ผมคิดว่ามันคงทำได้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปคิดหา prompt อะไรอย่างเงี้ยก่อนนะครับ แต่หลักๆเนี่ยการปริ้นเนี่ย ผมแทบไม่ค่อยเห็นเว็บไซต์ไหนที่เขาจะมีปุ่มปริ้นให้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการปริ้นเนี่ย Google Chrome เนี่ยมันเป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่มันสามารถเปิดไฟล์ PDF เปิดไฟล์แทบทุกอย่างได้อยู่แล้ว แล้วก็กดตัว Ctrl P เพื่อแบบปริ้นหน้าอะไรเงี้ยหรือว่าเซฟ PDF อะไรเงี้ยได้อยู่แล้วเนาะอันนี้ผมก็เลยไม่ค่อยเห็นความสำคัญเท่าไหร่อ่ะโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากขออะไรก็ยังขอเข้ามาได้นะ ผมจะพิจารณานะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาอาจจะไม่ได้สวยงามนะ เพราะว่าใน prompt เราเนี่ยไม่ได้ระบุเรื่องของหน้าตาเว็บไซต์ลงไปว่าให้มันโทนสีอะไรพื้นหลังเป็นยังไง มีแอนิเมชันวิบวับยังไงนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะสามารถระบุเป็นข้อ 5 ลงไปก็ได้นะฮะ แต่ผมไม่ได้กำหนดนะ เพราะว่าผมไม่อยากให้มันบั๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาระบบให้มันเสร็จก่อนเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือหน้าสำหรับสมาชิกนะครับ นี่หน้าสมาชิกอันนี้หน้าผู้ดูแลเนาะ เดี๋ยวลองเข้าระบบหน้าผู้ดูแลดูนะครับ เข้าระบบนะครับ โอเค มีแดชบอร์ด มีคำขอเนาะ แต่ว่าคำขอยังไม่มีตอนนี้นะครับ กลับมาหน้าสมาชิกนะครับ โอเค เดี๋ยวสมาชิกนะครับ ชื่อ ตอนนี้ก็คือกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ มีชื่อนามสกุล อายุ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะ <laughs> วันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดนะครับ แต่จริงๆ มันให้กรอกวันเดือนปีเกิดแล้วมันจะมาให้กรอกอายุทำไมวะ เราก็ลืมบอกใน prompt ไปเนาะว่า อายุเนี่ยก็คือคำนวณจากวันเดือนปีเกิดได้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะแก้ใน prompt ไว้ให้แล้วกันนะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนทำตามผมแล้วเนี่ย ก็เอามาแก้ในช่องแชทตรงนี้เอาก็ได้นะครับ โอเค แต่เดี๋ยวผมจะถือว่าปล่อยข้ามตรงนี้มันไปก่อนแล้วกัน เป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็เลือกประเภทนะครับ เป็นสมาชิกใหม่หรือว่าต่ออยู่เนาะเดี๋ยวเราลองเลือกสมาชิกใหม่นะครับ กดส่งข้อมูลนะครับ อันนี้มันขึ้นว่าส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูในหน้าผู้ดูแลซิ เห็นไหมฮะ มีขึ้นมาแล้วสมาชิกใหม่นะครับ เกิดปี 56 แล้วว่าอายุ 50 ปี ไอ้นี่มันคนโกงอายุนี่หว่า มีเลือกในการที่จะอนุมัติปฏิเสธหรือลบได้เลยนะครับ โอ้โห โหดร้ายมาก มีฮอดลบ กดอนุมัตินะครับ เป็นจังได อนุมัติ อนุมัติ ลองรีเซ็ตหนึ่งครับ เห็นไหมฮะ พอเรากดอนุมัติก็คือมันก็จะอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ยังงงๆกับหลวงพี่นะว่าไอ้หน้าสมาชิกเนี่ยมันต้องมีเป็นห้องล็อบบี้ของสมาชิก เพื่อที่จะเข้ามา แก้ไขข้อมูลตัวเองได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าหลวงพี่น่าจะเข้าใจเหมือนผมว่าไม่ต้องเข้ามาแก้ไขข้อมูลเนาะเป็นแค่สมาชิกแบบว่ากรอกเข้ามาเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็ให้ผู้ดูแลเนี่ยรับรู้คนเดียวเนาะว่าอ๋อคนเนี้ยเป็นสมาชิกแล้ว แล้วก็ต่อสมาชิกอะไรเงี้ยแล้วนะครับ แต่ผมว่าทางที่ดีมันควรจะมีตัวโชว์สมาชิกเนาะอ่ะโอเค ถ้างั้นเป็นกรณีศึกษาเนาะเดี๋ยวเรามาดูถ้าเราอยากจะแก้ไขเว็บไซต์เรานะครับ เราอย่าเพิ่งไปกดดูข้อมูลอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า เวลาเราแก้ไขเว็บไซต์เป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยไอตัว ชีตข้อมูลเราเนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่ด้วย อันเก่าก็คือต้องทิ้งไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำทดสอบให้เสร็จ แก้ไขให้เสร็จก่อนเป็นเวอร์ชันที่100ก็ช่างนะครับ แก้ไขให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยเอาไปเผยแพร่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราจะแก้ไขอะไรเรามาบอกตรงช่องนี้นะครับ โอเค อันดับแรกเดี๋ยวผมจะบอกเขาแก้ไขดังนี้นะครับ ตอนนี้ผมพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ มาดูว่าผมแก้ไขอะไรบ้างนะครับ แก้ไข 1 ก็คืออายุให้คำนวณอัตโนมัติจากวันเดือนปีเกิดนะครับ 2 ก็คือแสดงรายชื่อสมาชิกพร้อมสถานะและช่องค้นหาสมาชิกนะครับ แล้วก็ 3 ก็คือแสดงแดชบอร์ดจำนวนสมาชิกในหน้าแรกนะครับ ซึ่ง ไอ้แสดงแดชบอร์ดเนี่ยมันก็แค่เป็นการดึงข้อมูลเพื่อมาแสดงเป็นกราฟเป็นอะไรให้เราดูเนาะแต่ว่าผมก็ยังไม่เข้าใจว่าแดชบอร์ดเนี่ยเราจะมาแสดงเป็นอะไรในเมื่อจะแสดงแค่จำนวนสมาชิกมันก็นับได้อยู่แล้วจากช่อง แสดงรายชื่อสมาชิกใช่ไหมครับ หรือจะแยกแสดงให้แยกเป็นเพศหญิงเพศชายอะไรเงี้ยก็คือมันอยู่ที่เรานะครับว่าจะกำหนดแบบไหนเนาะเพื่อนๆก็ลองไปต่อยอดกันดูนะครับโอเคผมจะแก้หลักๆประมาณนี้แล้วกันนะกดส่งเลยนะครับ ก็บางอย่างมันอาจจะแก้ได้เลยทันทีบางอย่างมันอาจจะต้องเขียน recode ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้เขาแก้เสร็จแล้วนะครับเขากำลังบอกเราในช่องแชทด้านซ้ายมือนะครับเป็นช่องที่เอาไว้ให้ AI สื่อสารกับเรา เห็นไหมครับว่าตัวแดชบอร์ดนะครับขึ้นมาหน้าแรกแล้วนะครับอายุก็ไม่สามารถกรอกได้เพราะว่าเขาจะคำนวณอัตโนมัติให้เรานะครับแล้วก็รายชื่อสมาชิกก็ขึ้นมาให้เราค้นหาตรงนี้แล้วนะครับ ติดอย่างเดียวครับ ตรงนี้ มันเป็นอย่างไรนี่ นะทำไมมันถึงขึ้นเป็นตัวหนังสือผิดเพี้ยนอย่างนี้ นะครับน้าสมาชิก หอหีบคือมันจะเซ็นเซอร์อะไรขนาดนั้นหอหีบมันเป็นอะไรมันผิดอะไรวะเนี่ย มันจะมาน้าสมาชิกอะไรนะครับ ผมจะบอกเขาว่าแก้ข้อความไอ้ตื้ดๆเนี่ยนะที่เราก๊อปมาจากตรงเนี้ยนะครับ เป็นหน้าสมาชิกเนาะ เย่ <laughs> เสร็จแล้วโว้ยโอ้โหแค่นี้ทำให้เราต้องแก้ไปจากเวอร์ชัน2เป็นเวอร์ชัน3กันเลย โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะจากที่เราทดสอบไปรอบแรกเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราจะไป ทำการกดเผยแพร่กันเลยนะครับ เพื่อทำเป็นเว็บไซต์ตัวเต็มเนาะแล้วเราจะไป test กันอีกทีหนึ่งในเว็บไซต์นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปสร้างเว็บไซต์นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ในเวอร์ชัน3 ของเราใช่ไหมครับเนี่ยเราสามารถกดดูข้อมูลตรงนี้ ไอ้ข้อมูลตรงนี้ก็คือข้อมูล Canva Sheet ที่เขาจะบันทึกข้อมูลลงในตารางให้เรานะครับ เนี่ยมันจะเขียนว่า ตัวเฮอร์ซิงเวอร์ชัน3เนี่ยนะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ เขาก็จะทำการเปิดตัว Canva Sheet หรือว่าตารางที่เก็บข้อมูลให้เรานะครับ ถ้าเรากลัวหาไม่เจอให้เราก๊อปลิงก์นี้ไว้นะครับ แต่ว่า เวลาเราเปิดแล้วเนี่ย ไอตัวไฟล์เนี้ยมันก็จะไปขึ้นในหน้าแรกของ Canva ของ Account เรานั่นแหละนะครับ ก็ลองค้นหาชื่อตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีเนี้ยเราต้องมาคอยอัปเดตข้อมูลด้วยนะ เดี๋ยวจะให้เห็นว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค เรากลับมาที่หน้าสร้างเว็บไซต์เราดีกว่านะครับ จากนั้นผมจะเผยแพร่เว็บไซต์ของเรานะครับ ก่อนที่เราจะไปตั้งชื่อเว็บไซต์เรานะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ เนี่ยมันตั้งมาให้ว่าระบบจัดการสมาชิก บริษัทเฮอร์เซงนะครับ โอเค บริษัทเฮอร์เซง แล้วก็ไอคอนเว็บไซต์ก็คือตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็จะเป็นตัว C แบบนี้ไอคอนเว็บไซต์คือเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เวลาเราเปิดเว็บไซต์จะมีไอคอนแบบนี้ นี่ไอคอนแบบเนี้ย เนี่ย แบบเนี้ยนะครับ เราก็เปลี่ยนจากตัว C เฉยๆเนี่ยนะครับ กดบวกเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะใส่รูปนี้เข้าไปนะครับ แต่แนะนำว่าไอคอนเว็บไซต์ควรจะเป็นภาพที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อันนี้มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเราอัพเข้ามามันก็จะถูกยืดออกนะครับ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันเนี่ย แต่มันยืด โอเค กดเสร็จแล้วนะครับ กดติ๊กให้ค้นหาเจอได้บน Google นะครับ รหัสป้องกันใส่ไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆติ๊กใส่รหัส password ป้องกันนะครับ ก็คือเวลาที่คนทั่วไปจะเข้ามาใช้เว็บไซต์ จะต้องรู้รหัส ก็คือจะต้องสื่อสารกับเรา แล้วก็เอารหัสจากเราไปกรอกนะครับ ซึ่งผมจะไม่ใส่ โอเค กดดำเนินการต่อเพื่อเผยแพร่นะครับ จากนั้นเรามาตั้งชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ ตรงนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กเท่านั้น แล้วก็ต้องไม่ซ้ำ กับคนอื่นนะครับ ซึ่งถ้าซ้ำมันจะบอกเองนะครับ นี่นะครับ ผมตั้งว่าเฮอเซงคอมพานีแบบนี้คือได้นะครับ ซึ่งชื่อเว็บไซต์หลักเราคือตรงนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ คือชื่อเว็บไซต์ลิงก์หลักของเรานะครับ โอเค แล้วก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับ ก็รอเขาเผยแพร่สักครู่เดียวนะครับ มีคำคมดีๆ จาก Canva มาให้อ่านตรงนี้นะครับนี่ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ในโทรศัพท์ก็ใช้งานได้เขามีรูปตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ลิงก์นี้สามารถคัดลอกเพื่อส่งต่อหรือว่าเก็บไว้ใช้ก็ได้กดดูเว็บไซต์ก็ได้ครับ ก็เป็นการเปิดลิงก์เดียวกันนั่นแหละนะครับ สังเกตดูด้านบนเห็นไหมครับ จะเป็นชื่อเว็บไซต์เราที่เราตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ส่วนไอ้เฮอเซงคอมพานีเนี่ย อันนี้จะเป็นชื่อลิงก์ของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็รูปภาพมาแล้วแบบยืดๆนะครับ โอเค นี่คือหน้าสมาชิกเห็นไหมครับ มีทุกอย่างที่เราบอกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาสมัครสมาชิกกันดูก่อนนะครับ ตอนนี้กรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อมาดีนี่ นามสกุลหนีทำไมนะครับ พอเรากรอกวันเดือนปีเกิดนะครับ เห็นไหมครับ อายุคำนวณอัตโนมัติเลยนะครับ เนี่ยกรอกวันเดือนปีเกิดนะครับ เนี่ยนะครับ เลือกปุ๊บ เห็นไหมครับ อายุก็คือคำนวณอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้คือดีมาก เพื่อนๆอย่าลืมใส่ prompt นี้นะเดี๋ยวผมจะแก้ให้ โอเค แล้วก็ประเภทสมาชิกใหม่ หรือว่าต่ออายุอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลือกตรงนี้ได้นะครับ กดส่งข้อมูลนะครับ ปุ๊บ นะครับ โอ้โห ตรงนี้มันยังผิด มันยังไม่แก้ให้เลยนะครับ อันนี้เราอาจจะต้องไปบอกให้มันแก้คำให้ อันนี้คือผิดแค่เทคเฉยๆ ไม่ต้องซีเรียสนะ โอเค ส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เขาก็จะขึ้นหน้าแรกให้เราดูด้วยว่า นายนี่ นายนี่ อายุเท่านี้วันเดือนปีเกิดเท่านี้นะครับ ประเภทสมาชิกใหม่นะ ตอนนี้รออนุมัตินะครับ แล้วเราก็ลองมาดูใน Canva Sheet นะครับ จะเห็นว่า เอ้ยทำไมข้อมูลไม่ขึ้นมา คือไอ้ตัว Canva Sheet เนี่ยนะครับ การทำงานของมันเนี่ย ข้อมูลมันเนี่ยมาแล้ว แต่มันไม่โชว์ให้เราเห็น การที่จะให้มันโชว์คือเราต้องมากดที่คำว่าข้อมูลรูปสายฟ้า แล้วก็กด refresh ข้อมูลนะครับ เป็นการอัปเดตข้อมูลเห็นไหมครับ มันขึ้นมาแล้ว แต่มันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นช่างหัวมัน มันทำงานได้ปกติครับ แต่มันไม่ยอม real time ให้เรานะ อันนี้น่าจะเป็นเหตุผลทางด้านการเงินของ Canva นั่นแหละนะครับ ที่มันกลัวเปลืองเงินนะพูดง่ายๆนะ การที่มันจะให้ API วิ่งอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยให้เรามากดแบบ manual เอานะโหขี้งกมาก โอเค นี่มาแล้วนะครับนะแล้วก็มาที่หน้าผู้ดูแลนะครับ โอ้โห ตรงนี้ยังผิดนะครับ ถ้าดูมาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะต้องกลับมาแก้ตรงนี้เนาะ แล้วก็คัดลอกตัวเนี้ยแล้วก็บอกเขาว่าเอ้ยแก้คำนี้ให้เป็นคำนั้นอะไรเงี้ยนะครับ โอ้เนี่ยมันก็จะเออหน่อยครับ AI แต่ผมว่ามันเริ่มเออช่วงหลังโอเค ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านเนาะ อันนี้ที่เราตั้งไว้แล้ว เข้ามาแล้วนะครับ โอเค แอดมินก็จะเข้ามา เอ้ย อนุมัติหรือปฏิเสธอะไรเงี้ยนะครับ แอดมินขออนุมัติแล้วกันนะครับ ตอนนี้คืออนุมัติแล้วนะครับ แต่มันไม่ refresh หน้าให้เรานะครับ อันเนี้ยถ้าเพื่อนทดลองแล้วมันไม่ refresh หน้า เพื่อนก็อาจจะต้องมาบอกมันว่า ถ้าเกิดกดอนุมัติปฏิเสธหรือลบนะให้ refresh หน้าเพื่ออัปเดตข้อมูลอะไรเงี้ยนะครับแต่เนี้ยผมขี้เกียจกลับไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมดูนะ ผมลอง refresh หน้าดูนะครับ เห็นไหมครับว่าอนุมัติแล้ว1เห็นไหมนี่ไงอนุมัติแล้วนะครับ เข้ามาดูดินะครับ ก็คือจริง ๆ มันอนุมัติแล้ว แต่เราต้องกด refresh หน้านะครับ นี่เห็นไหม เพื่อนๆก็คงจะเห็นแหละว่า ถ้าเราเคยใช้พวกบริการเว็บพวกเนี้ยนะครับ ก็คือบางเว็บก็อัปเดตให้เอง บางเว็บก็ต้องกด refresh ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ขึ้นอยู่กับคนทำเว็บนั่นแหละนะครับ ว่าเขาจะใส่ใจแค่ไหนนะครับ ดูจากชื่อที่มัน <laughs> ผิด <laughs> ดูเว็บเราใส่ใจมากนะครับ ใส่ใจมากยังไม่แก้เลย อันนี้คือไม่เอาออกมาโชว์แล้วนะครับ โอเค กลับไปหน้าสมาชิกนะครับ นี่ ลองเพิ่มอีกสักคนไหมอีกสักคนนึงโอเค ตอนนี้นะครับได้หลวงพี่อย่าศึกนะ แบบว่าเอ้ยอย่ามีศึกสงครามกันเลยนะอะไรเงี้ยอย่าศึกนะ วันเดือนปีเกิดใส่ไปคำนวณอายุแล้ว 34 ปีนะครับ ประเภทนะครับเป็น ลองเป็นต่ออายุสมาชิกดูเนาะกดส่งข้อมูลนะครับ ส่งข้อมูลเรียบร้อยนะครับ นี่มาต่ออายุนะครับ รออนุมัติเนาะแอดมินเข้ามาดูซิ ปึ๊บนะแอดมิน อ๋อเฮ้ยไอ้หลวงพี่นี่ ยังไม่เคยสมัครยังมาต่ออายุอะไรนะปฏิเสธไปเลยโอเค เดี๋ยว refresh หน้าดูสิ เรียบร้อยนะครับ ต่ออายุเดือนนี้1แต่ว่า <laughs> โดนปฏิเสธนะครับนี่โดนแอดมินปฏิเสธไปนะหลวงพี่ต่ออายุไม่ได้นะครับยังไม่ได้สมัครสมาชิกเลยมาต่ออายุอะไรนะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะ จะพยายามเน้นที่เป็นความรู้นะจะไม่ค่อยเน้นแบบสวยงามเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอย่างยิ่งนะซึ่งมันมี <laughs> ผิดพลาดด้วยโอเคอันดับแรกเดี๋ยวผมจะไปแก้ prompt ให้มันสมบูรณ์ตามที่มันไม่ให้ผิดพลาดมากที่สุดนะครับก็เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าจะได้ prompt ที่มันโอเคกว่านี้ไปใช้นะครับ อ่ะแล้วก็สุดท้ายนี้ครับอย่าลืมกด Subscribe ติดตามนะครับกด ไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Code Controller ลาแล้ว สวัสดีครับ